เธอนะฮะ วันนี้ไม่ได้ไปงานใช่ครับไม่ได้ไปงานอยู่กับใครครับอยู่กับย่าครับ ย่ากำลังหาแนวกินให้กินนะครับ หนูใช่ครับหนูจะจัดฟันเด้อฟันหนูจะได้สวย จะยิงแค้วให้ดูลูก <laughs> หนูก็ไม่ได้ไลฟ์มานานมากเลยนะครับก็แม่ว้าอย่างนี้ ฮักแห้งเจ็บแห้งหัววอคนรูปหล่อผู้บ่าวยะโสธร ว้าครูชินจังลุงมา ครูชิน จังจะว้ายมาแล้ว ครูเปิดกล้องหน่อยจ้า
เปิดยังไงล่ะซี่แกม
ว่าขอบคุณพี่แจ็คนะครับ
ยังไงเข้ามาแล้ว
ไหนครูอยู่ไหน
ออกกำลังกายอยู่ที่บึงแก่นนครมาด้วยไหมเอาทำไมมันของครูไม่ขึ้นกล้องอ่ะซีแกม
ครูต้องกดว่าขอบคุณพี่แจ็คนะครับขอบคุณเปิดกล้องนี่อ่ะเปิดแล้ว
นี่ไง นี่ ออกกำลังกายอยู่ที่บึงแก่นนครมาด้วยไหม
มารับเลยนะครับ
ไปร้านชาบูไหมไปดูร้านชาบูที่หนองสังไหม
คุณครูจะเปิดร้านชาบูใช่ไหมคะ
ใช่เผื่อร้านเจียวฮ้อนชาบูซีแกมไปกินซีแกมไปไหม
ไปค่ะบังแจ็คหรอพะนะพี่แจ็คปาวานค่ะพะนะ คุณครูก็ไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ
คือว่ามาออกกำลังกายน้ำ
เหนื่อยมากเลยครับบึงทุ่งสร้างก็จะตายแล้ว
ต้องออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายสร้างปอดให้มันใหญ่ๆเวลาร้องเพลงมันจะได้ไม่เหนื่อยมันจะได้ร้องได้
พาลูกไปด้วยเลยค่ะครูเขาว่าว้ายคุณครูไม่บอกหนูนะครับไม่มารับหนู
ลูกว่า ใครอยากไปนั่งดอกกันขันไปเที่ยวภูเขาไปยังมันอยากไปน้ำอยู่ขันพระมาเรียนนังศีลวันคือผู้เฒ่ามาๆสันว่า
หนูอยากไปหนุนสวนน้ำไปอยู่
สวนน้ำยังยายว่าสิตีเอาแล้วไม่ให้เล่นน้ำนะเดี๋ยวเป็นไข้
ป้าคนดู400เลยนะคุณครู
คนดู400ซีแกมหล่อใส่งานคู่ตัวเนี่ยเลี้ยงเงี้ยงเนี่ย
เดี๋ยวคุณสิได้อันนี้โยดอกกุหลาบเดี๋ยวจะส่งขึ้นกับ เอาพ่อกล้องมาน้ำลาพะนะ พี่ก้องไม่รู้นะครับว่าอยู่ไหน
พี่ก้องไปไลฟ์สดอยู่ที่บ้านบอสเฟรมที่สารคาม
เนี่ยกะยูซื่อๆนะคะพรุ่งนี้ก็จะไปทำฟัน
ทำฟันอะไร
จัดฟัน จัดฟันตรง
นี่ยังหัวทอบักแข้งนี่
เอาพูดตอนนิดหน่อยไงฟันมันจะได้เข่าเร็ว
ฟันน้ำนมมันบ่ทันได้เหมือนอยู่มีแตลาดฟันมันสิ
หมดแล้วถ้าไม่หมดหมอก็จะเอาออกให้หนู หมอจะฉีดยาชาแล้วก็
เอาออกเป็นคนเขียว เอาออกเป็นคนเขียววองต้องหัวแต่อยู่หม้อหนึ่งหนึ่งสิไปหยังหมอยบ่ทันได้ปรุงอยู่
วาย ปลาทูสวยได้ใครวาผ่ะนะ
เมื่อวาน
หนูไม่ได้สวย
ทันใคร
กูว่ามาบุญเขาที่บ้านหนู
จะไปจัดฟัน ฮะ
บุญข้าวจี่บ้านหนูเมื่อวาน
หนูจะไปจัดฟันอยู่ที่ไหน
อยู่คลินิกนะคะปาร์ตระวังถึกแบนคืออะไรอะระวังถึกแบน
เดือนให้ยัง คือว่ารอดจบม.3ก่อนจะค่อยไปจัดลูก
คู่ไปวิ่งยุใส่นั่นพะนะเขาว่า
เมืองแก่นนครเห็นไหม
คุณต้องไปวิ่งที่บึงทุ่งสร้างนะครับจะได้แบบ
บึงทุ่งสาง บึงทุ่งสางคนหลายกูก็เลยบ่ค่อยไปเรียน
บึงทุ่งสร้างประมาณ 4-5 โลนะครับที่หนูไปวิ่ง
บึงแก่นใหญ่กว่าอีกนี่
ครูชินจังอยู่บึงพนา
บึงแก่นนครใหญ่กว่าอีก คุณชินจังอยู่บึงครับคุณชินจังมาออกกำลังกายคุณชินจังมาคนรักสุขภาพ
ครูชินจังก็จะมีซิกแพคนะคะแม่ๆรอดูได้เลยนะครับว่าจะมีตอน ปีที่เท่าไหร่
ขอเวลาสัก1 ปีนะครับ ขอเวลาสัก1 ปี
ครูชินจังจะมีซิกแพคเลยนะคะแม่ๆเวลาเด้าก็จะโชว์ซิกแพคด้วยนะครับ
ไอ้ลาดเดาอีกอย่าง เดาอยู่ไหนเวทีบอก
นาคู่กับไปเต้นออกกำลังกายน้ำเพื่อน
มาเต้นแหม่ชิแกมาเต้นน้ำเพลินแหม่
เต้นกับครูจูนี่พะนะ จัดฟัน
กินข้าวกับอะไรซีแกม
หนูจะกินกับข้าวจี่ค่ะ
บอกแย่ว่าทอด ปลาหมึกให้กินวันนั้นน่ะทอดอร่อยมากเลย วันนั้นคุณย่าทอดปลาหมึกให้กินกับไอ้ข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากเลย
ใช่ค่ะ ที่แกมอยู่บ้านค่ะตอนนี้หนูอยู่บ้านหนูไม่ได้ไปไหนเลย เสียงเครื่องเต้น ผู้บ่ได้ยางผู้บ่ได้เรียนออกกำลังกายเลยนะผู้ยางเอา
ยางเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนานไงลูกถ้าเรามาวันแรกแล้วเรามาวิ่งเลยมันจะทำให้เราหอบแล้วมันจะทำให้เราปวดขา เราต้องวอร์มก่อน เราต้องวอร์มสักวันสองวันก่อนให้มันอบอุ่นร่างกายก่อนให้ร่างกายมันตื่นตัวก่อน
กูจะกลับ
หลังจากเขาเดินแล้วเขาก็จะคอยแลน จากบึงง่ายๆนี่ เขาก็แลนจะเครื่องรอบก่อนแล้วก็ยางเครื่องนึง พอโดนไปเราร่างกายมันเข้าทีเข้าทางแล้วเขาจะคอยแลนเอาบ่เนี่ย
หนูเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายมากเลยนะครับแต่ว่าชอบเล่นน้ำนะครับออกกำลังกายเล่นน้ำก็จะทำให้ปอดตัวเองใหญ่นะครับ ปอด
ร้อยในกะละมังดิ ก็ร้อยในกะละมังดิ
สวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณ
เอาน้ำใส่กะละมังง่ายๆแล้วก็มุดน้ำแล้วก็ กั้นหายใจในสาว่ายน้ำ
ครูชินจังยุใสครับเพราะว่า
ไอพิซซ่าที่ตาขีดผู้ใดเนาะครูชินจังอยู่ไส อยู่บึงแก่นนครครับวันนี้มาออกกำลังกายนะครับอยู่ที่บึงแก่นนครครับ
ป้าหนูจะได้ไปโรงเรียนหลายมืออยู่เนี่ยคุณครู
ไปหมดแล้วเนี่ย
วันกว่า20กว่าหนูกว่าจะได้ไปงาน
เหรอ ก็ดีแล้วช่วงไม่ได้ไปงานก็ไปโรงเรียน
แสนทรมาน
ช่วงไม่ได้ไปงานก็ไปโรงเรียน
การว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ดีค่ะเห็นบ่ครู ครูไม่พา
เดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกายไปออกที่สาอะไร สาน้ำบ้านสวัสดีติ
สะ สะโนด
ด่านโหด่าน
ปอดบวมก่อนใหญ่นะแกมพันนะ แม่แพ้ปีมาเลยค่ะ
วิ่งไปถึง ถนนคนเดินแล้วเราก็จะแวะ
ซื้อของกินนะครับ
ใช่ที่มาวิ่งเมืองแก่นก็คือพอวิ่งถึงตลาดถนนคนเดินแล้วมันก็จะมีอาหารให้เราเราก็จะได้กินข้าวไปทีเดียวเลย ก็จะได้ไม่เสียเวลาไปหากินข้าวอีก
ครูเดินกับใครคะเขาว่า
เดินคนเดียวครับ
ครูมาคนเดียวครับ
เดินคนเดียว
ถุนผลมองอีหยัง
มองเพิ่นกำลังเสียอย่างนี้ เพิ่นกำลังเสีย เฮ็ด กำแพงกัน วัดศาลาเดียว
ว่าสัน โตเป็นหนุ่ม
ตัวเป็นหนุ่มแล้วเสียงแตกแล้ว
เนี่ย ยังไม่แตกนะคะอยู่ปานกลางอยู่
แตกแล้วเปลี่ยนเป็นคีย์ผู้ชายได้แล้วซีแกรมลดคีย์ลง
บะหมี่อร่อยนะครู เนี่ย
มีอร่อยตลาดวัดธาตุ
ตลาดวัดธาตุ
ผมชอบกินเวลามาบึงแก่นผมชอบกินขนมจีนน้ำยา
สวัสดีครับพี่ไม้ ลมนะแกมหนูไปลงวันไปงานเหรอครับ หนูไม่ลงวันไปงานเหรอครับ ค่ายจะ ติดให้อยู่แล้วนะคะว่าใครได้ไปวันไหนบ้าง ซีแกมฝากหอมแก้มมือแซกให้แม่ด้วยนะวันไหนแสดงปะนะ
เห็นอย่างแก่นพี่เมียงคือปรับแปบอยู่แถ
<laughs> วันมีว่ามันมีที่นั่งอดีครูเขาว่า
อ๋อ เจอครูที่ตลาดเจอครูที่ตลาดสวัสดีแกมาตลาด <laughs> เจอครูที่ วัดโพแจ้หล่อมากขอบคุณนะครับไปเบื้องระเบียบบ่ครับไปแวะแล้วงานก็เลยไปแวะเบื้องระเบียบวัฒนศิลป์
นานครูไม่ชวนหนู
หนูไม่ได้ไปงานไงก็มีแต่ครูไปที่ว่าไปสลับไปสมุทรสาคร
วันนี้ขอนแก่นมีหมอลำไหมคะครู
วงหยัง
วันนี้มีหมอลำไหมหนูอยากไปดูหมอลำ
หมอลำอยู่ใส่มอมีเลยละหมดนี่วันที่เก้า
อวยพรไปแล้วค่ะวันเกิดพี่บอล แต่ว่าของขวัญจะให้วันเจอกันนะคะ
เอาเลยสกเอซี่สักครู่แลนกันมาเนี่ย
โอเคค่ะ
บ๊ายบายออกยังไงเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
ออกยังไงปะเนี่ย
<laughs> ออกตรงปุ้มมันนั่นครูไปแล้วนะคะแม่แม่ อย่าเพิ่งหนีจากหนูเลยนะครับ หนูไม่มีเพื่อนคุย หลงกุหลาบขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ You so cute, thank you. เขาบอกว่าหนูสวยมากนะคะแม่แม่ เฮ็ดหยังเนาะนั่งไลฟ์สดครับสวัสดีค่ะแม่ บ้านบอสมีงานวันไหนลูกวันที่11ครับ เจอซีแกรมน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ว้ายวันนี้คนดูเยอะที่หนูเคยเจอมา แต่ที่เยอะสุดหนูก็เจอ1,100นะครับ1,100สวัสดีแม่อันนะครับ คุณว่าลีโอเป็นยังไง พี่ลีโอก็น่ารักนะครับหล่อว้ายคนดูเยอะมาก500คนแล้วนะครับ อย่าโหลด23ได้มาไหมครับ มาครับ น่ารักจังครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใดนี่ แสนน่ารักน่ารักเพราะฟิลเตอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าถอดฟิลเตอร์ออกก็คือแบบแหลกกาตาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีว่าสวัสดีนัตตี้ สวัสดีพี่นัตตี้วนสาวนะครับ รักที่แกมวายอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วรักพวกนี้ไปงานไหมลูกไปครับปวดเจอวันที่24เลย ถอดฟิลเตอร์ครับวายถอดฟิลเตอร์หนูกันนาเลยตัวนะครับไป ก็น่าแล่เลยนะครับ สวัสดีครับ แม่เพิ่งติดตามขอบคุณนะครับ วันนี้เป็นวันที่คนดูเยอะที่สุดในโลก สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับ หนูจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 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 ขอบคุณใจส้มนะคะ วันที่16แม่ว่าจะไปหาหนูเสียดายจัง ไม่มีงานครับ22ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ ทุกคนคิด กันไงเจ้าปลาทูน่าขอบคุณนะครับ ช่วงนี้หนูก็จะไม่ค่อยได้ไปงานจนถึง20ครึ่งเลยนะคะแม่ๆเพราะว่าแบบอาจจะแบบ อยู่บ้านไปโรงเรียนอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าคิดถึงก็อาจจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ สวัสดีครับ ว้ายสวัสดีค่ะ แม่นคร27ได้ไปไหมคะเต็มวง11นี้ไปไหมไปครับ ใกล้สอบหรือยังใกล้แล้วครับ